ขอถวายความเคารพ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป อนุโมทนาบุญ กับท่านผู้เป็นสังฆชินบุตรพุทธชิโนรสทุกท่าน ขอ อนุโมทนาบุญญาติโยมผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้ญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาส เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญพุทธมนต์ สวดธรรมจักร และปฏิบัติธรรม ซึ่ง เป็นการปฏิบัติธรรม ตามปกติธรรมดาของวัดไตรมิตรวิทยาราม ซึ่งวันนี้ได้รับความกรุณาจาก ภาคนครหลวงแปด โสมให้ญาติโยม วัดไตรมิตรวิทยาราม โสมให้ญาติโยมทั่วประเทศ ได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมตามไปด้วย การปฏิบัติธรรมร่วมกันนั้น ก่อให้เกิดความผาสุก ก่อให้เกิดความ บันดาลใจ สำหรับในวันนี้ ปกิณกะธรรม ที่ทำให้มีความรู้สึกร่มเย็นเป็นสุข ทำให้มีความรู้สึกสบายใจ ทำให้มีความรู้สึกแช่มชื่น นั่นก็คือ การฝึกตน ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลังจากที่เราได้มีโอกาส เข้ามาอยู่ในวัดแล้วเนี่ย พระเถระท่านก็จะสอน คอยอบรม โดยพระอุปัชฌาย์ หล่อหลอมอย่างสม่ำเสมอเลยนะ ต้องนั่งอย่างนี้ ต้องเดินอย่างนี้ ต้องนอนอย่างนี้ ต้องห่มผ้าอย่างนี้ ต้องฉันข้าวอย่างนี้ หล่อหลอมอย่างนี้เสมอเลย ถามว่าเป็นเพราะเหตุใด เป็นเพราะว่า คนฝึกตน จะทำให้อยู่ในสังคมได้ คนฝึกตน จะทำให้เป็นคนที่มีศักยภาพ เป็นที่มาของ พระพุทธว่าพระพุทธพจน์ว่า คนฝึกตนชนะคนทั้งปวง ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ท่านพระเถรานุเถระทุกรูป ดังที่เราคอยสังเกต ซึ่งโบราณกล่าวเอาไว้ ไก่นอกเล้า ควายนอกคอก คนนอกสำนัก ใช้งานได้ลำบาก ทำไมถึงใช้คำพูดอย่างนั้น มีเรื่องเล่าว่า กลุ่มฤาษี ประมาณห้าหกสิบท่าน ปฏิบัติธรรมอยู่ในป่า ทุกวันก็ตื่นเวลาเช้า เช้าก็ตื่นขึ้น ทำความสะอาด สถานที่อยู่ หาน้ำชั้นน้ำใช้ไว้ หาน้ำฉันน้ำใช้เอาไว้ ปัดกวาดเรียบร้อย เช้ามืดก็ออกไปป่า หาผลหมากรากไม้อย่างนี้เป็นประจำ กลับมาก็ เอาฟืน เอาของต่างกลับมาที่ อาสมอย่างนี้เป็นประจำ แต่ว่าท่านฤาษีเหล่านั้น ท่านอาศัย ไก่ตัวหนึ่งซึ่งเลี้ยงไว้ เขาเรียกว่าไก่ในสำนัก ตีสี่กว่าๆมันก็ขันแล้ว เอกเอกเอก ฤาษีก็ได้ฟังแล้วก็เกิดความรู้สึกว่าอ๋อ นี่เช้าแล้ว ต้องตื่น ตื่นเตรียมปัดกวาด อาสมให้เรียบร้อย หาน้ำฉันน้ำใช้ไว้ให้เรียบร้อย ดูแลทุกอย่างให้เรียบร้อย นอกจากนี้ดูฤาษี เอาของต่างๆนั้น วางเอาไว้ในที่รวม สำหรับฤาษีที่อายุมากๆได้ฉันผลหมากรากไม้ ฤาษีต่างๆก็เข้าป่าไป หาผลหมากรากไม้เป็นอย่างนี้เป็นประจำ ทุกวันทุกวันอย่างนี้เป็นประจำ อยู่ด้วยความรู้สึกเป็นสุข กลับมาแล้วก็มานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนี้เป็นประจำมีความรู้สึกเป็นสุข ในคราหนึ่ง ไก่ ที่เลี้ยงเอาไว้ มันตาย ไก่ที่เลี้ยงไว้มันตาย ฤาษีทั่วไปก็มีความรู้สึกเอ้า ไปเอาไก่ตัวไหนก็ได้ที่เป็นไก่ตัวผู้ เอามาเลี้ยงเอามาขัน ก็จับมาเลี้ยงไว้ ใหม่ๆให้อยู่ในกรงให้มันขัน ปลากัดปลากฏว่าไก่ตัวนี้ มันไม่เคยถูกหล่อหลอม ไม่เคยฝึกไม่เคยหัดมาก่อน มันขันไม่เป็นเวลา ตีสามมันก็ขัน ตีสี่มันก็ขัน สองทุ่มก็ขัน สี่ทุ่มก็ขันเที่ยงคืนก็ขัน บางครั้งบางที เที่ยงมันก็ขันเป็นอย่างนี้ ฤาษีหลังจากกลับ มาจากหาผลหมากรากไม้เรียบร้อย ทำความสะอาดปฏิบัติธรรมเรียบร้อย ก็เข้าพัก สี่ทุ่ม ไก่ตัวนี้มันก็ขันอีก ฤาษีก็พากันตื่น พากันตื่นแล้วก็อ้าว เอ๊ะมันยังมืดอยู่ ตีสองไก่มันก็ขันอีก ฤาษีก็ตื่น ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ไก่ตัวนี้ขันไม่เป็นเวลา ทำให้ฤาษีทั้งมวลเกิดความวิตก เกิดความฟุ้งซ่านนอนไม่หลับ การนอนไม่หลับมันเป็นทุกข์ทรมานมากที่สุด มันจะมีโรคตามมาเยอะเลย โรคผอมหลวง โรคผอมเหลือง โรคลม โรคไอจามเป็นไข้เยอะเลย หัวหน้าฤาษีก็บอกเอ๊ะ เราอยู่มานานไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะ มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ในที่สุดก็รู้ว่าอ๋อ สาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าไก่ ไก่มันขันไม่เป็นเวลา ทำให้ฤาษีนั้นนอนไม่เป็นเวลา นอนไม่เป็นสุข เกิดความกังวล เดี๋ยวสี่ทุ่ม เดี๋ยวหกทุ่ม เดี๋ยวตีสองเดี๋ยวตีสี่ ฤาษีเลยไม่มีเวลานอนที่เกิดความสบายเกิดความกังวล ทำให้เป็นโรคเยอะ ในที่สุดก็ต้องเอาไก่ตัวนี้ เอาไปที่อื่น ค่อยๆฝึกไก่มาใหม่ เป็นที่มาของว่าไก่นอกเล้า ไก่นอกเล้านี่ มันทำปัญหาให้เกิดขึ้น คนเราก็เฉกเช่นเดียวกัน นอกจากไก่นอกเล้าแล้ว ควายนอกคอก ควายที่มันอยู่นอกคอก มันไม่เคยเข้าคอกเลย ใครที่เคยเลี้ยงควาย จะมีความรู้สึกตั้งแต่เช้า เขาจะตอกลิ่ม ตอกลิ่ม เอาควายออกนอกคอก ควายมันก็ดู เห็นเจ้าของมาตอกคอกเป๊กเป๊กเป๊ก ดึงที่กั้น มันก็ออกคอกแล้ว ตามเจ้าของไปแล้ว ตามไปนาไปไร่ไปกินน้ำกินท่าเรียบร้อยไปไถนา เป็นอย่างนี้เป็นประจำนะ มันก็กินหญ้าเรียบร้อย ถึงตอนเย็นมันก็กลับ กลับมาอยู่ในคอกอย่างเงี้ย ทำความสบายใจให้เจ้าของคอกมาก เจ้าของควาย ทำมาหากินด้วยความสบายใจเป็นสุขใจ เพราะว่าเลี้ยงเอาไว้ หล่อหลอมเอาไว้ ดูแลเอาไว้ฝึกเอาไว้ ควายในคอก คนนอกสำนักก็เฉกเช่นเดียวกัน ท่านทั้งหลายสังเกตเห็น นักเรียน เราจะรู้ได้ทันทีเลยเอ๊ะ ทำไมนักเรียนคนนี้เรียบร้อย นักเรียนเตรียมทหาร ยืนแถวตรงตลอดเลย เรียงลำดับไหลตลอดเลย ยืนสง่างามตลอด ถามเขาว่าทำไมหนูถึงเป็นเช่นนี้ ครูสอนไว้ อาจารย์บอก ผู้บังคับบัญชาบอก รุ่นพี่บอก ต้องเรียบร้อย ต้องสง่างาม นักเรียนวชิราวุธก็ดี นักเรียนทั่วไปที่มีชื่อเสียงก็ดี เขาก็จะหล่อหลอมอย่างนี้ หนึ่ง เสื้อผ้าหน้าผม เสื้อผ้าสะอาดไหม หน้าตาผ่องใสหรือเปล่า ผมเป็นไงเรียบร้อยไหม ทุกอย่างถ้าเรียบร้อยก็ใช้ได้ แสดงว่าฝึกมาดี เหมือนคนทั่วๆไป ถูกฝึก ฝึกให้เกิดความเรียบร้อย เมื่อเมื่อมันเกิดความเรียบร้อยแล้ว จะทำให้ทุกอย่างนั้น มันดูดี กลายเป็นคนมีเกียรติ กลายเป็นคนมีศักยภาพ ดูสังเกตเห็น ไม่ว่าจะเป็นเนื้อตัว สะอาด เล็บมือเล็บเท้าสะอาด หน้าตาสะอาด หน้าตา บ่งบอกถึงจิตใจ สายตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ เราก็จะเห็นว่าโอ้ หน้าตาสะอาด ผิวพรรณสะอาดเสื้อผ้าสะอาด บางคนละเมียดละไม ละเมียดละไมลึกไปอีก นั่นก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นผมก็ดีต้องเรียบร้อย หน้าตาก็ดีเรียบร้อย ริมฝีปาก ขอบตาเรียบร้อยไปหมดเลยนะเล็บมือเรียบท้อเล็บเท้าเรียบร้อย เขาฝึกมาดีฝึกมาดี อยากให้เห็นว่าอ๋อสิ่งต่างนั้นเขาประณีตบรรจงฝึกไว้ดีแล้ว คนทั่วไปเป็นอย่างนี้ฝึก ฝึกให้เกิดความ เรียบร้อยฝึกให้เกิดความเชื่อมั่นในตัวเอง สังเกตเห็น พระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ท่านหล่อหลอมเอาไว้ หล่อหลอมเอาไว้ว่า จะทำอะไรก็ตามแต่ต้องเรียบร้อย ดูสตรีชาววัง ดูบุรุษสตรีชาววัง เขาเรียบร้อยมาก ผมก็เรียบร้อยไม่ให้ยาวกระเซิง หน้าตาก็เรียบร้อย นอกจากนี้เสื้อผ้าก็ต้องเรียบร้อยด้วย นั่นก็คือให้เหนือ ให้เห็นเนื้อน้อยที่สุด นุ่งผ้าถุง นุ่งกระโปรงก็ต้องคล่อมเกือบจะถึงตาตุ่ม ถามว่าเป็นเพราะอะไร ก็ความสุภาพนะ ความเรียบร้อย หลวงพ่อท่านก็เลยเอามาสอนพระสงฆ์ อันไหนก็ตามแต่ ที่มันบ่งบอกถึงว่าเอ๊ะ ถ้าหากว่าเรานั่งพับเพียบ นั่งพับเพียบข้างไหน เราก็ต้องเอาย่ามมาปิดข้างนั้น ให้มันเกิดความเรียบร้อย ถามว่าเกิดจากอะไร ก็ดูอย่าง ดูอย่างสตรีชาววัง พระก็เฉกเช่นเดียวกัน กายเยนะสังวโรสาธุ สำรวมกาย วาจายะสังวโรสาธุสำรวมวาจา มนสาสังวโรสาธุสำรวมใจ คนไม่เคยฝึก ไม่เคยหัด ลำบากมากเลยนะ แล้วก็ อยู่ในสังคมลำบาก อยู่ในที่เจริญลำบาก ก้าวหน้าลำบาก รู้ได้ทันทีอ๋อเขาไม่เคยฝึกเคยหัด พระ เราสังเกต วัดใหญ่ๆวัดใหญ่ๆวัดบวรนิเวศ วัดมหาธาตุ วัดปากน้ำ วัดโพ หลายๆวัด หลวงพ่อท่านฝึกพระ ห่มจีวรต้องเรียบร้อยนะ สีต้องเป็นสีเดียวกัน สบง จีวรอังสะเป็นสีเดียวกันสังฆติ อย่าให้คนละสีไม่ได้ ประการต่อมาจะนั่งจะเดินจะนุ่งจะห่มต้องเรียบร้อย ยิ่งไปกว่านั้น ท่านก็พยายามหล่อหลอม หล่อหลอมไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการ กายกายเยนะสังวโรสาธุ ท่านบอกกายนะ มันบ่งบอกถึงจิตใจ กายบ่งบอกถึงจิตใจนะ ห่มผ้าเรียบร้อย เป็นปริมณฑล มันจะดูดี เหมือนกับฝึกไว้ดีแล้ว ประการต่อมา วาจายะสังวโรสาธุ วาจา จะพูดจะอะไรก็ตามแต่ คำพูดมันส่อถึงนิสัย สำเนียงส่อภาษา กริยาส่อสกุล หมายถึงว่า สำเนียงมันส่อภาษา เป็นคนภาคไหน เป็นคนภาคเหนือ เป็นคนภาคอีสาน เป็นคนภาคใต้รู้ทันทีว่าเป็นคนภาคไหน กริยาอาการมันส่อสกุล กริยาอาการที่เรา เรานั่ง นั่งไม่สง่างาม พระเดชพระคุณหลวงพ่อพยายามหล่อหลอม เช่นเวลานั่งในโบสถ์ ท่านเดินมาตรวจดู รูปไหนนั่งงอ รูปไหนนั่งไม่ตรง ท่านก็พยายามจะบอกตีหลัง ต้องนั่งให้ตรง ฝึกเอาไว้ ต่อไปในภายภาคหน้าจะได้สง่างามเป็นผู้ใหญ่ได้ นอกจากนี้แหละ มะนะสา สังวโรสาธุ นอกจากกายเยนะสังวโรสาธุวาจายะสังวโรสาธุ หมายถึงว่าวาจาคำพูด คำพูดนี่อย่างที่บอกไว้สำเนียงส่อภาษากริยาส่อสกุล คำพูด อย่าพูดคำหยาบ อย่าพูดเพ้อเจ้อ อย่านินทาเขา อย่าพูดให้ร้ายเขา อย่าพูดเสียดสีเขา ถามว่าทำไม มันจะเป็นความตกต่ำในภายหลัง ท่านบอกว่าอย่าไป อย่า อย่าเด็ดขาด อย่าไปตะคอกเขานะ อย่าส่อเสียดนะ อย่าพูดคำหยาบนะ ถ้าพูดมาคาอะไรคาอะไรเขารู้เนี่ย เขาจะนึกรังเกียจเอาไม่ชอบเอา เราต้องฉลาด นั่นก็คือว่าเราไม่ทำกรรม ทางวาจาเรียกว่าถูกหล่อหลอมมาดี วาจายะสังวโรสาธุ ยิ่งไปกว่านั้น มะนะสาสังวโรสาธุ สำรวมใจ คนบางคนไม่เคยฝึกเลย กลายเป็นคนใจร้อน กลายเป็นคนใจหงุดหงิด กลายเป็นคนโมโหง่าย กลายเป็นคนหยาบคาย กลายเป็นคนทิฏฐิมานะ คนประเทศนี้ไม่เคยฝึกไม่เคยหัด มีความรู้สึกอันใดก็แสดงออกเลย ก้าวร้าว หยาบคาย ทิฏฐิมานะ สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องกั้น เครื่องกั้นความเจริญรุ่งเรือง บุคคลใดก็ตามแต่ไม่เคยฝึกไม่เคยหัด ฝึกให้เรียบร้อย ฝึกไว้อดทน ทันโตเศโธมนุสเสสุ คนฝึกตนชนะคนทั้งปวง เราฝึกตนรู้แล้ว ฝึกตน หนึ่ง ให้มีวินัย ให้มีความเคารพ ให้มีความอดทน ให้มีวินัยก็หมายถึงว่า เรามีวินัยดี ฝึกฝนไว้ดี ทำไว้ดี ยึดถือระเบียบยึดถือวินัยไว้ หมู่คณะก็ทำอย่างนี้ พี่น้องก็ทำอย่างนี้ พ่อแม่ก็ทำอย่างนี้ ครูบาอาจารย์หล่อหลอมอย่างนี้ เราก็มีวินัยตามเขา เรียบร้อย ดูดี ยึดถือหมู่คณะเป็น ทำให้ อยู่ที่ไหนก็มีความเจริญรุ่งเรือง เพราะว่าเราถูกหล่อหลอมฝึกฝนเกี่ยวเรื่องมีวินัย สองเคารพ เราไม่เคารพผู้ใหญ่เลย เราไม่เคารพพี่เลย ไม่เคารพปู่ย่าตายายเลย ไม่เคารพพ่อแม่เลย คนอย่างนี้อย่าเข้าใกล้ เพราะว่ามันจะทำให้เสียหาย จะทำให้ไม่ดี จะทำให้ไม่งาม เอ๊ะไม่มีความเคารพผู้ใหญ่เลย ไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่เลย ไม่ให้มีความนับถือใครเลย ต่อไปในภายภาคหน้า เขาก็ไม่แนะนำ ไม่ส่งเสริม ไม่ช่วย แสดงว่าความเคารพมีความสำคัญมากที่สุด อดทน อย่างที่ปรารภไว้ เป็นคนไม่อดทน เป็นคนฉาบฉวย เป็นคนมักง่าย คนประเภทนี้ทำอะไรแล้ว หายนะเสมอ ไม่หายนะก็ไม่ประสบความสำเร็จ เคารพวินัยอดทน เป็นฐานของชีวิตที่น่าอนุโมทนา น่าฝึกฝน นอกจากนี้พระสงฆ์ ถูกหล่อหลอมดังกล่าวนี้ มองดูอารามต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ วัด ชนะสงคราม เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์วัดตะเกต เจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดมหาธาตุ สมเด็จพระสังฆราช วัดโพ พระเถระหลายๆรูป ท่านพยายามหล่อหลอม พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จวัดไตรมิตรวิทยาราม ท่านก็พยายามหล่อหลอม ดูแบบพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวิสุทธาธิบดี ดูพระเถระหลากหลาย หลากหลายต่างๆนี้ ถามว่าเกิดจากอะไร เกิดจากการหล่อหลอมที่ดี เกิดจากการฝึกฝนที่ดี ดูแบบวัดต่างๆ เพราะท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย หากว่าเรา ได้รับการหล่อหลอมที่ดี ฝึกฝนที่ดี เราเป็นฆราวาสหล่อหลอมมาดีแล้ว มีความเคารพในพ่อแม่ปู่ย่าตายาย มีความเคารพในพี่ป้าน้าอา มีความเคารพในพี่ๆ เราก็จะได้รับความเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน ท่านก็เมตตาหรือเอื้ออาทร เรามีวินัย มีวินัยดี เชื่อมั่นในหลัก เขาหล่อหลอมมาดี มีระเบียบ ฝึกฝนมาดี หล่อหลอมมาดีแล้ว ทำให้เรานั้นอยู่ในสังคมได้ เรามีความอดทน เรามีความอดกลั้น เรามีศักยภาพ มันก็จะมีผล ผลทำให้เราเจริญรุ่งเรือง ดังที่ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสเห็น ซึ่งปัจจุบันนี้ ท่านผู้เป็นสังฆชินบุตรพุทธชิโนรส หรือญาติโยมผู้มีบุญทั้งหลาย พยายามจะส่งลูก พยายามจะส่งหลาน ไปฝึก ไปเรียน ไปศึกษายังสำนักวัดต่างๆ ที่หล่อหลอม ไม่ว่าจะเป็นการอดทน ไม่ว่าจะว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ ไม่ว่าจะเป็นการให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ยืนเข้าแถว นั่งสมาธิ นอนให้เป็นระเบียบต่างๆเหล่านี้ เก็บของให้เป็นที่เป็นทางดังกล่าว ถามว่าเกิดจากอะไร เกิดจากการที่อยากให้ลูกหลานนั้น ฝึกไว้ตั้งแต่แรก หนู เก็บของให้เรียบร้อยนะลูก หนู หวีผมให้เรียบร้อยนะ หนู เก็บจานให้เรียบร้อยนะลูก หนูวางของต้องอยู่มุมนะลูกนะ หนูต้องสะอาดนะลูก ถูกหล่อหลอมตั้งแต่เล็ก ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทานของก็ตามแต่ ทานถุงเรียบร้อย พับถุงให้เรียบร้อย ที่เป็นนมกล่องก็พับกล่องให้เรียบร้อย ที่อยู่ในจานก็เช็ดให้เรียบร้อย ดูเหมือนว่าใช้แล้วทำความสะอาด ถูกหล่อหลอมมาดี เพราะฉะนั้นท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ที่ได้มีโอกาสศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกตนสำคัญมากที่สุด ทันโตเศโธมนุสเสสุ การฝึกตนคนฝึกตนชนะคนทั้งปวงดังกล่าวแล้ว หากว่าเราท่านทั้งหลาย ฝึก ฝึกกายของเราให้เรียบร้อย ให้พอดี ให้พองาม ให้สมส่วน ให้สะอาดสะอ้าน แสดงว่าฝึกกายมาดี ฝึกใจของเรา ฝึกวาจาของเรา ไม่ให้วาจานั้นไปกระทบกระเทียบผู้อื่น ไม่ให้วาจานั้น ไปพูดส่อเสียดผู้อื่น ไม่ให้วาจาของเรานั้นสร้างความเสียหายผู้อื่น ไม่โกหกมดเท็จเป็นนิสัยเป็นสันดาน เราก็จะดำเนินบนหนทางที่ถูกที่ต้อง นอกจากนี้แล้ว ฝึกใจของเราให้นิ่ง ฝึกใจของเราให้ใส จะฝึกใจให้นิ่งใสอย่างไร ท่านหลายวัดไตรมิตรวิทยาราม ก็ได้มีโอกาสพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่า โยมเขาปฏิบัติตามสถานที่ต่างๆมา บางสถานที่ฝึก เกี่ยวกับเรื่องของพุทธานุสติ หายใจเข้าพุทธ หายใจออกโธ ดูลมหายใจเข้า ญาติโยมทั้งหลายก็ ฝึก เอ๊ะมันถูกกับจริตของเราไหม หายใจเข้าพุท หายใจเข้าออกโธ ช้าช้า สบายสบาย ดูอย่างเงี้ยเรื่อยๆถูกจริตของเราไหม บางท่านบางคนก็ ดูเกี่ยวกับเรื่องของนะมะพะทะ นะมะพะทะอย่างนี้เรื่อยๆเอ๊ะถูกจริตของมัน บางท่านก็ ดูความนิ่งในใจ นิ่งใสในภายใน สมมุติเป็นความใส เป็นดวงแก้วใสๆอยู่ภายในท้องของเรา โตเท่าแก้วตาดำใสเกินความใส ให้ใจของเราจดอยู่ที่ท่ามกลางความใส ภาวนาในใจ สัมมาระหัง สัมมาระหัง สัมมาระหังแตะเบาๆที่ท่ามกลางความใส ภายในฐานที่เจ็ด เหนือสะดือสองนิ้วมือ ใส เหมือนฟองสบู่ สัมมาระหัง สัมมาระหัง สัมมาระหังอย่างนี้ ใจก็สงบ ใจก็จะเย็น แต่บางท่านฝึก เกี่ยวกับเรื่องอานาปานสติ ดูลมหายใจเข้า ดูลมหายใจออก พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสบอกว่า อานาปานสติ เป็นยอด ของกรรมฐานทั้งปวง ลมหายใจ มันอยู่กับตัวเราตลอดเลย เพียงแค่เราอาศัยความสังเกต ตึกระลึกถึงลมหายใจ ใหม่ๆอาจจะยาก เหมือนกับวัว ที่มันพราก มันพรากจากแม่ของมัน จับมาผูกไว้มันจะร้องตลอด เหมือนนก เหมือนนกที่มันเคยบิน จับเอาไว้ในกรงมันก็จะบินตลอดกว่ามันจะสงบได้ยาก เหมือนกับปลา ปลาที่มันว่ายอยู่ในน้ำ เอา เอามาไว้บนบกมันจะดิ้นตลอดเลย ฉันใดก็ดี จิตของเราก็ดี มันคุ้นเคยกับกิเลส คุ้นเคยกับธรรมชาติที่เป็นไป คุ้นเคยกับอายตนะธาตุขันธ์อิริยาบถต่างๆมันก็ยากลำบาก เพราะฉะนั้น ต้องค่อยๆฝึกใจเย็นๆดูลมหายใจเข้า ดูลมหายใจออก ดูลมหายใจอย่างเดียว ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ก่อนที่ดูลม เราต้องมีปัญญาสักนิดหนึ่งนะ นั่นก็คือว่ารู้จักคิด ความคิด มันสร้างกรรม สร้างเวร ให้กับเรา เราก็รู้จักคิดอ๋อ คิด จิตมันคิดไม่ใช่เราคิด รู้หลักชีวิต จิตมันคิดแค่นั้นนะ รูปเวทนาสัญญาสังขาร สังขารจิต ทำให้เราฟุ้งซ่าน และ ถ้าว่าเรามีสติปัญญา เราก็จะรู้ว่าอ๋อทุกอย่างนั้น มีกรรมเป็นของของตนคนมีกรรมเป็นของของตนดังกล่าวแล้ว เพราะเราก็จะเข้าใจชีวิต ทำให้เรามีความรู้สึกว่าชีวิตเป็นอย่างนี้ เราก็ดูลมหายใจเรื่อยๆ ทำเรื่อยๆหาถ้าเกิดมันคิดเราก็รู้ว่ามันคิด แต่เราก็ฝึกลมหายใจอานาปาจนกระทั่งเราเห็นลมหายใจเข้า เห็นลมหายใจออก ลมหายใจเบา เข้าไปอยู่ในภายในใจเย็นเบาสบายออกก็เย็นสบายดังกล่าวแล้วเห็นลมหายใจ เหมือนกับ เหมือนกับควัน เหมือนคนสูบคนสูบบุหรี่ หายใจเข้าลมก็เข้าควันเข้าหายใจออกควันออกมาเห็นอย่างนี้เห็นอย่างนี้ ใจเราก็ค่อยสงบเย็นเป็นสุข สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง พระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษาสตูมาวินาสันตุอายุวโนสุขังพลัง ขอท่านผู้มีบุญที่ชมรายการนี้ จงเข้าถึงความสุข จงเป็นคนยอดคน ทันโตเศรษโถมนุเสสุคนฝึกตนชนะคนทั้งปวงขออนุโมทนาสาธุทุกท่านทุกคนนะ